สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับรายการ นักกีฬาหล่อบอกต่อด้วย ดิฉันแนทชนิตาเสือนาคผู้ดำเนินรายการ และข่าวที่สิบเอ็ดที่เราจะมาพูดกันนะคะ นั่นก็คือประวัติของ ดิดิเยร์ ดร็อกบานั่นเองค่ะ ดิดิเยร์ ดร็อกบาเป็นอดีตกองหน้าของทีมชาติโกตดิวัวร์และเป็นตำนานของเชลซี เขามีประวัติที่โดดเด่นทางด้านฟุตบอลและกิจกรรมทางสังคม เขาเริ่มอาชีพค้าแข้งที่ยุโรปทีมเลอม็อง และย้ายไปประสบความสำเร็จอย่างสูงที่เชลซี นอกจากผลงานในสนามแล้ว ดร็อกบายังเป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลสำคัญที่ใช้ฟุตบอลเป็นเครื่องมือสร้างสันติภาพในประเทศบ้านเกิดในสงครามกลางเมือง เล่นอาชีพครั้งแรกกับเลอม็องในลีกเอิงสอง ย้ายไปเกงกองและทำผลงานได้ดีกว่าตอนย้ายไปโอลิมปิกมาร์เซย ประสบความสำเร็จสูงสุดกับเชลซี โดยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัย เอฟเอคัพสี่สมัย ลีกคัพสามสมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัย เขาประกาศเลิกเล่นอาชีพเมื่ออายุ สี่สิบ ปี ทีมชาติเขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของประเทศ ด้วยสถิติ หกสิบห้า ประตู จาก หนึ่งร้อยห้า นัด กัปตันทีมชาติ และนำทีมชาติไอวอรี่โคสต์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ฟุตบอลโลก สองพันหก ซึ่งเป็นการเข้ารอบครั้งแรกในประวัติศาสตร์ พาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์สองสมัยในปี สองพันหก ถึง สองพันสิบสอง ประกาศอำลาทีมชาติในปี สองพันสิบสี่ ดร็อกบาเป็นคนสำคัญในการยุติสงครามกลางเมืองในโกตดิวัวร์ โดยการใช้การแข่งขันฟุตบอลเป็นเครื่องมือในการสร้างสันติภาพ เขาเดินทางไปที่เมืองบูอาเก้ ซึ่งเป็นเมืองที่มีฐานทัพของฝ่ายกบฏ เพื่อจัดการแข่งขันฟุตบอลเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี ก่อตั้งมูลนิธิดิดิเยร์ ดร็อกบา ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตสันถไมตรีขององค์การพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ดำรงตำแหน่งรองประธานขององค์กรสันติภาพและกีฬาระหว่างประเทศ สำหรับคลิปนี้เราก็พูดถึงประวัติของดิดิเยร์ ดร็อกบาจบไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเราจะมาพูดเกี่ยวกับอะไร นั้นไปรอชมกันเลย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย